ถูกใจพี่ๆนะครับที่เคยใช้นะครับแบงค์โทมัสโบราณแบบนี้นะครับแบงค์นี้นะครับอายุประมาณนะครับขออนุญาตประมาณที่เจ็ดสิบหกปีนะครับเจ็ดสิบหกปีนะครับโดยประมาณนะครับประมาณผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับแบงค์นี้นะครับเป็นแบงค์ห้าบาทนะครับโทมัสโบราณนะครับสามร้อยบาทนะครับสภาพนะครับขออนุญาตแกะจากซองเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ มีจริงๆนะครับเพื่อน คนที่เขารักแบงค์นะครับถนอมแบงค์นะครับแบงค์ที่ดีนะครับที่มีราคาต้องไม่งอนะครับต้องไม่พับด้วยนะครับนี่นะครับก็คือเพื่อนๆเก็บรักษากันมาอย่างดีนะครับนี่นะครับใบละสามร้อยบาทแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับจากห้าบาทเห็นไหมครับเก็บแค่เจ็ดสิบกว่าปีนะครับห้าบาทนะครับแบงค์ห้าบาทธรรมดานะเก็บแค่นะครับเจ็ดสิบกว่าปีนะครับมูลค่าเห็นไหมครับเติบโตขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ คิดไม่ออกนะครับเพื่อนๆลองประเมินดูกันแล้วกันนะครับส่วนแบงค์นะครับถัดไปก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่ก็คือแบงค์ห้าบาทนะครับอ๋อขอบคุณนะครับอ๋อคุณศีระ เตโชนะครับคุณศีระเตโชนะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็โอ้ขออนุญาต <laughs> ผิดครับหลายหน้าลูกค้าสั่งมาหลายหน้าผิดท่านครับขออภัยครับขออภัยนะครับลูกค้านะครับปิดมาหลายอ๋อท่านนี้ส่งตู้ปอนอนะครับพี่ท่านนี้ให้ส่งตู้ปอนอให้มาแต่เบอร์โทรกับตู้ปอนอนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือนะครับแบงค์นะครับสิบบาทนะครับโทมัส นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับคนรักแบงค์เขาจะไม่งอแบงค์นะครับแบงค์ที่มีราคาต้องไม่ถูกพับไม่ถูกงอนะครับ แบบนี้เลยนะครับใบหนึ่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆใบละสามร้อยห้าสิบบาทเขาเรียกว่าแบงค์โทมัสสีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆเป็นแบงค์โทมัสนะครับสีน้ำตาลนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับใบละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสวยเมื่อดีอยากให้เพื่อนได้จับจริงๆเลยนะครับความรู้สึกนี้ดีมากๆให้เพื่อนๆเห็นลายน้ำยุคนั้นนี่ดีใจที่เป็นจุดเริ่มต้นของทั้งโลกอ่ะแบงค์ทั้งโลกเนี่ยของทุกประเทศอ่ะจะเริ่มใช้เส้นไมโครฟิล์มนะครับเป็นเส้นแบบแผ่นฟิล์มแล้วก็ถ้าเกิดส่องด้วยกล้องละเอียดสูงเนี่ยจะเห็นเลยว่าในเนี้ยจะเขียนว่าประเทศไทยประเทศไทยขออนุญาตเดานะครับเพราะตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆดีเคย <laughs> ต้องกราบขอโทษมั่งก็คือแบงค์สิบอ่ะแบงค์สิบตอนเด็กๆเราชอบดึงไอ้แผ่นไมโครฟิล์มเนี้ยออกมาส่องดูนะครับอันนี้เป็นความผิดพลาดตอนเด็กที่ยังไม่ค่อยรู้ประสีประสานะครับก็คือเราไปทำให้มันพองใช่ไหมครับสมัยตอนเด็กๆตอนเด็กๆอ่ะไปทำให้แบงค์มันพองพอพองเสร็จอ่ะติก็ไปดึงเส้นไมโครฟิล์มตรงนี้ออกมาตอนเด็กๆนะครับขออภัยด้วยตอนนั้นคือเป็นเด็กจริงๆนะครับอายุสักประมาณเท่าไหร่ได้อ่ะเพื่อนๆเคยเล่นไหมคือดึงเส้นไมโครฟิล์มนี้ออกมาจากแบงค์สิบบาททรงม้ารุ่นเก่าตอนนั้นเด็กจริงๆขออภัยนะครับไม่มีเจตนาที่จะทำให้แบงค์เสียหายนะครับแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเด็กประมาณสัก น่าจะตอนนั้นน่าจะสักปหนึ่งปสองนะครับปหนึ่งปสองก็คือเราไปดึงเส้นไมโครฟิล์มมาแล้วมาส่องดูเขาจะเขียนว่าประเทศไทยอ่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับประเทศไทยเลยนะครับ เส้นนี้ไมโครฟิล์มนะครับไม่เคยดึงออกมาเล่นนะครับตีไม่เคยดึงออกมาเล่นนะครับแต่คาดว่านะครับจะเขียนคำว่านะครับเส้นไมโครฟิล์มจะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยและอาจจะมีเขียนคำว่าสิบบาทไปในเส้นฟิล์มดำๆตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นไมโครฟิล์มนะครับเพื่อนๆนะครับที่มีกล้องความละเอียดสูงสามารถส่องดูได้ว่าเส้นไมโครฟิล์มนะครับสีดำๆนี้เขียนว่าอะไรนะครับเอ้าโหนอกเรื่องไปนานแล้วนะครับใบนี้นะครับสามร้อยห้าสิบ สวยมากใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับใบใหญ่นะครับเท่าฝ่ามือเลยนะครับนี่ครับใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับก็เอาเป็นว่านะครับแบงค์นี้ทวนราคานะครับแบงค์ห้าบาทโทมัสนะครับสามร้อยบาทนะครับแบงค์สิบบาทโทมัสนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวตามไปด้วยนะครับแบงค์นี้นะครับมีไม่มากแล้วนะครับในร้านเมื่อเช้านี่ดูแล้วก็นิดเดียวแล้วนะครับ สีเขียวนะครับแบงค์นี้นะครับมีความพิเศษมากๆเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับครุฑเขียวหลังแดงนะครับเห็นไหมครับลายน้ำลายลายด้านหลังเส้นหลังอ่ะเป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับเพราะเป็นครุฑเขียวแล้วก็หลังแดงนะครับนี่ครับลายน้ำนะครับแล้วก็เส้นไมโครฟิล์มดำๆนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆแต่ขอย้ำว่าอย่าทำตอนอย่าทำเหมือนตีตอนเด็กๆที่ไปฉีกเส้นไมโครฟิล์มดึงออกมาเล่นอย่างนั้นไม่ควรนะครับไม่ควรนะครับนี่ครับเป็นแบงค์อย่างนี้เลยอ่าสภาพสมบูรณ์แบบนะครับคนที่เขารักแบงค์นะครับเขาจะไม่งอไม่พับนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็มีในบ้านก็พยายามเอามาลื้อดูกันให้หมดเลยนะครับว่า แบงค์ไหนที่ไม่พับนะครับไม่งอไม่พับเก็บแยกไว้เลยนะครับส่วนแบงค์ไหนที่พับที่งอก็แบ่งสรรปันส่วนแจกใครไปก็ได้นะครับแต่แบงค์ที่มีค่าจริงๆก็คือต้องไม่พับ ไม่งอนะครับเพื่อนๆแบงค์นี้นะครับราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับสำหรับแบงค์นะครับยี่สิบบาทโทมัสโบราณอายุประมาณนะครับเจ็ดสิบหกปีโดยประมาณนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับ มาทบทวนราคากันเลยนะครับ ห้าบาทโทมัสนะครับห้าบาทโทมัสนะครับสามร้อยนะครับสิบบาทโทมัสนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ยี่สิบนะครับโทมัสนะครับ ยี่สิบโทมัสอย่างนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับสนใจก็ด่วนๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือส่งแล้วนะครับแล้วก็มีของในร้านอีกไม่เยอะนะครับสนใจเพื่อนๆก็กดติดตามนะครับแล้วก็ทักมาใต้คลิปเลยหรือว่าจะเข้ากดติดตามเข้าไปดูที่โปรไฟล์นะครับไปดูที่โปรไฟล์ก็จะไปเห็น ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับสวยงามขนาดนี้นะครับอายุนะครับเจ็ดสิบกว่าปีนะครับเราจะเห็นนะครับในหนังในละครที่เขาชอบเอาแบงค์รุ่นนี้มาแสดงหนังย้อนยุคแล้วก็เอาแบงค์พวกนี้มาจับจ่ายกันนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับหายากมากๆเลยด้วยนะครับจริงๆมีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับเพื่อนๆจริงๆมีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับทั้งเซตห้ารุ่นก็จะมีแบงค์บาทแบงค์ห้าบาทแบงค์สิบบาทนะครับแล้วก็แบงค์ยี่สิบแล้วก็แบงค์ร้อยนะครับทั้งชุดจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับทั้งชุดนะครับถ้าเพื่อนจะเอาทั้งชุดเลยนะ สองพันสองร้อย แบบห้าใบห้าใบทั้งชุดนะครับ สองพันสองร้อย แบบไม่ผ่านใช้ครับแบบไม่ผ่านใช้นะครับอ๋อเพื่อนๆทักมาทางไลน์อีกแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตอบแชทก่อนนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ